แผนที่จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ต หรือที่เคยรู้จักแต่โบราณในนามเมืองถลาง เป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ของประเทศไทย ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นโดยสิ้นเชิงคือ เป็นเกาะซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประเพณีตรุษจีน เป็นการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของคนจีน วันตรุษจีนตรงกับวันแรกของเดือนหนึ่งของจีน หรือเดือนสองเดือนสามทางจันทรคติ มีพิธีกรรมทั้งหมด สาม วัน โดยวันแรกคือ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิบสอง ของจีน มีการเตรียมอาหารและของไหว้ต่างๆ อาหารพื้นบ้าน แกงไตปลา แกงไตปลาภูเก็ต ของฝากที่ขึ้นชื่อที่สุดของภาคใต้ ปรุงด้วยวิถีภูมิปัญญาคนภูเก็ตดั้งเดิม สามารถเก็บได้นานถึง หนึ่ง ปี โดยไม่ใส่วัตถุกันเสีย ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ การแต่งกาย แม้ว่าจะเป็นงานศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากอินโดนีเซีย แต่เมื่อถูกถ่ายทอดผ่านช่างฝีมือท้องถิ่นชาวภูเก็ตแล้ว ย่อมมีการดัดแปลงบางอย่างเกิดขึ้น เช่น การย้อมสีด้วยการลงเทียน และการนำลวดลายศิลปะไทยมาประยุกต์ใช้บนงานบาติก